On behalf of uh, the W World Corporation, I also would like to give affirmative uh, commitment to both the Unicorn and the Ascendant that we are fully behind you to support to you both on technical, both on uh, the uh, uh, financial, and both on every area that we are capable to do so. And then we are hoping, also we are wishing that from now, from the initial step forward, we will be the, uh, the greater person that can create uh, benefit to our society, both in the Philippines and in Thailand. Are the one that we change the world and we change the Philippines, and also we change Thailand also. And then also congratulations, congratulations, big, big congratulations. Thank you very much.
Thank you very much Mister Jonathan นะครับ ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นนะครับที่แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ บริษัท Unicorn Business Corporation ของเรามีความดีใจเป็นอย่างยิ่งที่เรามาเป็น partner นะคะ เป็นตัวแทนขยายธุรกิจของบริษัท Unicorn เข้าสู่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ เพื่อช่วยเหลือสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีและรายได้ที่ดีของพี่น้องชาวฟิลิปปินส์ และในวันนี้บริษัท Unicorn ประเทศไทยพร้อมสนับสนุนทุกด้านนะคะ และพร้อมผลักดันธุรกิจเครือข่าย ของบริษัท Unicorn ที่เป็น Biz Startup Platform สู่ประเทศฟิลิปปินส์และการจับมือร่วมกันในครั้งนี้ ดิฉันเชื่อมั่นและมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าในความตั้งใจของคุณแอริก คุณพนาศักดิ์ คุณพรพิมลและทีมทั้งหมดทีมผู้นำทุกท่านจะสามารถร่วมกันสร้างธุรกิจนะคะ ประเทศฟิลิปปินส์จะเป็นโมเดลตัวอย่างแห่งความสำเร็จที่พร้อมขยายเข้าสู่ประเทศเพื่อนบ้านในประเทศ เอ อี ซี ในปีหน้านี้นะเราจะก้าวเข้าสู่ระดับ global อย่างแน่นอนนะคะ Unicorn Business Corporation และ W World นะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ก้าวเติบโตไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
Working together as partner, we will achieve great things. Thank you very much.
ขอบคุณครับ